จังหวัดภูเก็ตประชุมคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดภูเก็ตพิจารณาอนุมัติเงินอุดหนุนประเภทหมุนเวียนกว่า สองแสน บาทให้แก่สมาชิกครับ ที่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดภูเก็ตครั้งที่สามปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับโดยมีคณะอนุกรรมการจากหน่วยงานภาครัฐและองค์กรเอกชนเข้าร่วมซึ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้มีการเน้นย้ำคณะอนุกรรมการให้ช่วยรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและเน้นย้ำประชาสัมพันธ์ตามมาตรการไกล่เกลี่ยและประนีประนอมยอมความกรณีลูกหนี้ผิดนัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้และอัตราดอกเบี้ยผิดนัดกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้แล้วเสร็จภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ทั้งนี้คณะอนุกรรมการได้พิจารณาอนุมัติเงินทุนหมุนเวียนจำนวน สอง โครงการ วงเงินจำนวน สองแสนสองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท และโครงการที่ขอเข้าร่วมมาตรการลดงดดอกเบี้ยผิดนัดอีกจำนวน สี่ โครงการครับ